เสียงอ่านหนังสือสนทนากับพระเจ้าเล่ม 3 นะคะ การสนทนากันระหว่างกอดกับนิวนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ วันนี้คือวันอาทิตย์ เป็นวันอีสเตอร์ปี 1994 ผมอยู่ตรงนี้พร้อมปากกาในมือตามที่ได้รับการชี้แนะ ผมกำลังรอพระเจ้าอยู่ เพราะพระเจ้าสัญญาว่าจะมาแสดงตัวในวันอีสเตอร์แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นในช่วง2 ปีหลังมานี้ เพื่อเริ่มต้นการพูดคุยที่กินเวลายาวนานนับปีอีกครั้ง ถือเป็นการสนทนารอบที่ 3 และเป็นรอบสุดท้ายสำหรับช่วงเวลานี้ กระบวนการสื่อสารที่ไม่ธรรมดานี้เริ่มขึ้นเมื่อปี 1992 และจะเสร็จสมบูรณ์ในวันอีสเตอร์ปี 1995 เวลา 3 ปีกับหนังสือ 3 เล่ม เล่มหนึ่งพูดถึงในเรื่องส่วนตัวเป็นหลัก เช่นความสัมพันธ์แบบหนุ่มสาว การค้นหางานที่ใช่ การจัดการกับพลังงานอันทรงพลังของทรัพย์สินเงินทอง ความรัก เพศสัมพันธ์ และพระเจ้า รวมถึงวิธีการหลอมรวมสิ่งเหล่านี้เข้าเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตประจำวัน เล่ม 2 ขยายประเด็นการคิดพิจารณาสู่แง่มุมที่สำคัญในด้านภูมิรัฐศาสตร์ ธรรมชาติของรัฐบาลและการปกครอง การสร้างโลกที่ปราศจากสงครามและการฆ่าฟัน รากฐานของสังคมระหว่างประเทศที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ส่วนเล่ม 3 นี้ซึ่งถือเป็นภาคสุดท้ายของไตรภาค ผมได้รับการบอกว่าเนื้อหาจะมุ่งเน้นถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์กำลังเผชิญหน้าอยู่ จะพูดถึงกรอบแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับโลกอื่นๆ มิติอื่นๆ และจะแจกแจงให้เห็นว่าทั้งหมดนี้ต่างเชื่อมโยงถักทอเข้าด้วยกันได้อย่างไร ลำดับเนื้อหาจะดำเนินไปตามนี้ คือ ความจริงระดับปัจเจก ความจริงระดับโลก ความจริงระดับจักรวาล Universe เท่ากับจักรวาล Cosmos เท่ากับเอกภพ ผมขอไล่สเกลตามที่ผมเข้าใจไว้ดังนี้ก็คือ เอกภพหนึ่งมีหลายจักรวาล จักรวาลหนึ่งมีหลายกาแล็กซี่ กาแล็กซี่หนึ่งมีหลายระบบสุริยะ ระบบสุริยะหนึ่งมีหลายดาวเคราะห์และหรือดาวฤกษ์จากแอดมินนะคะ เช่นเดียวกับ2เล่มแรกคือผมไม่รู้ล่วงหน้าว่าเนื้อหาจะกล่าวถึงเรื่องใดบ้าง และกระบวนการก็เรียบง่ายมาก ผมจดปากกาลงบนกระดาษ ถามคำถาม จากนั้นก็รับรู้ความคิดคำตอบที่ผุดวาบขึ้นในใจ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่มีถ้อยคำใดๆส่งมาให้ ผมก็จะหยุดและวางมือจนกว่าจะถึงวันใหม่ กระบวนการนี้ใช้เวลา1ปีสำหรับเล่มแรก และมากกว่า1ปีสำหรับเล่ม2 ขณะที่กำลังเขียนอยู่นี้เล่ม2ยังอยู่ในกระบวนการจัดทำอยู่ ผมคาดหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นเล่มที่สำคัญที่สุดจากทั้งหมด3เล่ม 2 เดือนผ่านไปนะคะจากแอดมิน นี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่กระบวนการนี้เริ่มขึ้น ที่ผมหมกมุ่นอยู่กับการทำอะไรบางอย่าง เพราะ2เดือนผ่านไปนับจากที่ผมเขียนไปได้ 4-5 ย่อหน้าข้างต้น 2 เดือนนับจากวันอีสเตอร์ที่ไม่ได้เขียนอะไรเลยแม้แต่คำเดียว เพราะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการทำงานของตัวเอง ผมใช้เวลาหลายสัปดาห์ไปกับการตรวจทานและแก้ไขคำผิดของต้นฉบับที่เป็นตัวพิมพ์ของเล่มแรกในไตรภาคนี้ สัปดาห์นี้เองที่ผมเพิ่งได้รับต้นฉบับสุดท้ายที่ผ่านการแก้ไขแล้วของเล่มหนึ่ง และก็ต้องส่งกลับไปแก้ไขใหม่ เพราะผมพบจุดผิดพลาดอยู่อีก 43 จุด ในระหว่างเล่ม2ซึ่งอยู่ในรูปลายมือเขียน ก็เพิ่งเสร็จเรียบร้อยไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยล่าช้ากว่ากำหนดถึง2เดือน วางแผนให้เสร็จไม่เกินวันอีสเตอร์ปี 1994 ส่วนเล่มนี้เริ่มเขียนขึ้นในวันอีสเตอร์ ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ โดยที่ยังจัดการกับเล่ม2ยังไม่เสร็จ ก็เลยหยุดนิ่งไม่มีพัฒนาการใดๆนับตั้งแต่นั้น แต่ตอนนี้เล่ม2ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดนี้ผมกำลังเรียกร้องความเห็นใจ ทว่านี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1992 ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เริ่มขึ้น และก็ดูเหมือนว่าผมกำลังต่อต้านกระบวนการนี้ ยังไม่อยากพูดว่าเกือบจะแค้นเคือง ผมรู้สึกเหมือนกำลังติดบ่วงกับการต้องมารับผิดชอบในงานชิ้นนี้ และผมก็ไม่ชอบ ไม่เคยชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าจำเป็นต้องทำ จากนั้นหลังจากส่งต้นฉบับเดิมที่เป็นลายมือของเล่มหนึ่งที่ยังไม่ได้ผ่านการแก้ไขให้บางคนอ่านและได้เห็นปฏิกิริยาที่ตอบกลับมาทำให้ผมเชื่อว่าหนังสือทั้ง3เล่มจะต้องมีคนอ่านอย่างแพร่หลาย จะต้องถูกตรวจสอบและวิเคราะห์อย่างละเอียดยิบถึงความสอดคล้องและมีเหตุมีผลในเชิงเทววิทยา และจะต้องเป็นที่ถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนไปอีกนับสิบสิบปี มันทำให้ผมรู้สึกกล้ำกลืนฝืนทนเต็มทีที่จะเขียนอะไรลงไป เพราะถึงแม้ผมจะรู้ว่าเอกสารชุดนี้จะต้องออกสู่สาธารณชน แต่ก็รู้เช่นกันว่าตัวเองจะต้องถูกโจมตีอย่างรุนแรง ถูกหยามหยัน กระทั่งอาจจะต้องถูกผู้คนจำนวนมากมายเกลียดชัง ที่บังอาจนำเสนอเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องว่าผมยังกล้าประกาศอีกว่าเนื้อหาเหล่านี้ถูกส่งตรงมาจากพระเจ้า ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวเองกลัวมากที่สุดก็คือ สุดท้ายแล้วผมจะถูกตราหน้าว่าไม่คู่ควร และไม่เหมาะสมที่จะทำหน้าที่ผู้ประกาศสารจากพระเจ้า เมื่อดูจากสิ่งผิดพลาดหรือพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง และไม่เหมาะสมมากมายที่ผมได้ทำลงไปในชีวิต ผู้คนที่เคยรู้จักผมในอดีต รวมทั้งอดีตภรรยาและลูกๆของผม ย่อมมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะออกมาประณามข้อเขียนชุดนี้ เมื่อดูจากความไม่ได้เรื่องของผมในฐานะสามีและพ่อ ผมล้มเหลวอย่างน่าอนาถกับการทำหน้าที่ตรงนี้ รวมถึงด้านอื่นๆของชีวิต ทั้งเรื่องความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์ ความซื่อตรง ความขยันหมั่นเพียร และความรับผิดชอบ พูดสั้นๆก็คือ ผมรู้ดีว่าผมไม่มีค่าพอที่จะอวดอ้างตนว่าเป็นคนของพระเจ้า หรือเป็นผู้นำสารแห่งสัจธรรม ผมควรเป็นคนสุดท้ายด้วยซ้ำที่จะมารับหน้าที่นี้ หรือกระทั่งมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ผมทำให้สัจจะจะต้องแปดเปื้อนในเวลาที่ผมเอื้อนเอ่ยมันออกมา เพราะทั้งชีวิตของผมคือประจักษ์พยานถึงความบกพร่อง พระเจ้าครับ ด้วยเหตุผลที่บอกไป ขอได้โปรดปลดปล่อยผมจากการทำหน้าที่ผู้นำสารของพระองค์เถิดนะครับ แล้วไปหาคนที่มีค่าคู่ควรต่อเกียรตินี้แทน ก็อด จริงๆแล้วฉันอยากทำสิ่งที่เราเริ่มกันมาให้จบ แต่เธอก็ไม่มีข้อผูกมัดใดๆให้ต้องทำ เธอไม่มีหน้าที่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าจะกับฉันหรือกับใคร ถึงแม้ฉันจะเห็นว่าการที่เธอคิดว่ามันเป็นหน้าที่นั้นทำให้เธอต้องรู้สึกผิดอยู่มากก็ตาม นีน ผมทำให้หลายคนต้องผิดหวังรวมถึงลูกๆของผมด้วย ก็อด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเธอนั้น เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อให้เธอและดวงวิญญาณที่ข้องเกี่ยวกับเธอทั้งหมด ได้เติบโตในวิถีทางที่จำเป็นต่อเธอ และในวิถีทางที่เธอต้องการจะเติบโต นีน ฟังดูเหมือนเป็นวิธีเลี่ยงที่พวกนิวเอจชอบพูดกันเวลาที่จะหนีจากความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ และเอาไว้หลบเลี่ยงผลพวงแย่ๆที่ตามมา ผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวอย่างร้ายกาจมาเกือบทั้งชีวิต ทำแต่เรื่องที่ตัวเองพอใจโดยไม่คำนึงถึงว่ามันจะส่งผลกระทบกับคนอื่นยังไงบ้าง ก็อดไม่ใช่เรื่องผิดที่จะทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองพอใจ นีน แต่มันทำให้หลายคนต้องเจ็บปวด ต้องผิดหวัง ก็อดมีเพียงคำถามเดียวตรงนี้ว่าอะไรที่ทำให้เธอพอใจมากที่สุด ซึ่งดูเหมือนเธอกำลังบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ทำให้เธอพอใจมากที่สุดก็คือพฤติกรรมที่ทำร้ายคนอื่นให้น้อยที่สุด ไม่ก็ไม่ทำร้ายใครเลย นีน เป็นการพูดที่ถนอมน้ำใจกันมาก ก็อดฉันจงใจพูดแบบนั้น เธอต้องเรียนรู้ที่จะอ่อนโยนกับตัวเอง และหยุดตัดสินตัวเองเสียที นีน แต่มันยากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อใครต่อใครพร้อมจะตัดสินคุณอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าผมกำลังทำให้พระองค์ต้องลำบากใจ เป็นอุปสรรคต่อการเผยแพร่สัจจะ และถ้าผมยังจะเขียนไตรภาคนี้ต่อไปจนเสร็จและตีพิมพ์ออกมา ผมจะต้องเป็นผู้นำสารที่ไม่ได้เรื่องจนทำให้ตัวสารของพระองค์ต้องเสื่อมเสีย ก็อดเธอไม่อาจทำให้ความจริงเสื่อมเสียได้ ความจริงก็คือความจริง ไม่อาจให้ใครมารับรอง หรือไม่รับรอง มันแค่เป็นเช่นนั้น ความมหัศจรรย์และความงามจากสารของฉัน ไม่อาจและไม่มีวันได้รับผลกระทบจากสิ่งที่ผู้คนคิดเกี่ยวกับตัวเธอ ที่จริงเธอคือหนึ่งในคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำสารที่สุดด้วยซ้ำ เพราะใช้ชีวิตมาในแบบที่เธอเรียกว่าห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบ ผู้คนสามารถเชื่อมโยงชีวิตของตัวเองเข้ากับชีวิตของเธอได้ แม้ว่าพวกเขาจะตัดสินเธอไปแล้วก็ตาม และถ้าผู้คนสัมผัสได้ว่าเธอจริงใจอย่างแท้จริง พวกเขาก็อาจจะให้อภัยเธอสำหรับอดีตอันเลวร้ายของเธอ แต่ฉันจะบอกเธอว่า ถ้าเธอยังเอาแต่เฝ้ากังวลว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเธอ พวกเขาก็จะเป็นเจ้าของชีวิตเธอ แต่ถ้าวันใดที่เธอไม่ต้องการการยอมรับจากโลกภายนอกอีก วันนั้นเธอจะเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง เสียงอ่านจากพี่ฝนนะคะ ขอบคุณท่านครูรู้ทุกท่านที่เข้ามาฟังและติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ